สัมพันธ์ของพี่คู่พี่น้องคนสนิทอย่างเบลล่าราณีแล้วก็เวียร์
อ่า
ศุกลวัฒน์กันก่อน ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งคู่นั้นตอนนี้ห่างกันแล้วค่ะ
ล่าสุดค่ะสาวเบลล่าเขายอมรับนะคะว่าห่างกันจริงนะคะเพราะว่างานที่รัดตัวของทั้งคู่นั่นเองแต่ยังไงยังไงสาวเบลล่าก็ยังยืนยันว่าสถานะความสัมพันธ์นั้นยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังไงไปติดตามกันค่ะ
อืม ค่ะ
ทำเอาแฟนคลับที่ตามเชียร์คู่รักต่างช่องเบลล่าราณีกับเวียร์ ศุกลวัฒน์แอบหวั่นใจ หลังจากมีกระแสข่าวว่าพระเอกหนุ่มลูกอีสานเอ่ยปากเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นน้องว่าสถานะตอนนี้ห่างกันแล้วเนื่องจากทำงานหนักทั้งคู่ล่าสุดก็ถึงคราวที่สาวเบลล่าแจ้งสถานะกับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่โดยยอมรับว่าห่างกันจริงตามที่มีข่าวออกมาซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะทั้งคู่มีคิวงานรัดตัวแต่ยังได้พูดคุยผ่านไลน์บ้างรวมถึงปฏิเสธข่าวเมาส์ที่มีคนตาดีเห็นเจ้าตัวโผล่ไปร่วมงานเลี้ยงปิดกล้องของพระเอกรุ่นพี่ซึ่งสาวเบลล่ายืนยันว่าไม่ได้ไปแน่นอนเพราะช่วงนี้ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงานก็ไม่มีเวลาขยับตัวไปไหนแล้วค่ะ
เปล่านะไม่ค่ะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันสงสัยเป็นนักแสดงแบบในเรื่องหรือเปล่า มีไปรับไหม ไม่มีค่ะ
ตรงนี้ห่างกันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันด้วยงานด้วยแบบเรียนอะไรพวกนี้ด้วยแหละค่ะอืมก็แบบเราอยากโฟกัสไปเป็นอย่างๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือเรียนโทก็ใกล้จบแล้วด้วยงานมันค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะแบบแค่เพื่อนอย่างเงี้ยแบบเพื่อนทั่วไปยังไม่มีเวลาเลย
ทางไลน์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีอยู่บ้างค่ะอืม
ไม่ไม่ได้หายไปเลย
ก็ไม่ใช่ค่ะก็เหมือนเดิม
นอกจากนี้นางเอกสุดฮอตก็เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นหลังจากมีภาพพระเอกคู่จิ้นในจอเจมส์จิรายุกัดไหล่หยอกล้อจนทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกันเมื่อวันที่ทั้งคู่ร่วมชมละครตอนจบด้วยกันนั้นนางเอกสาวยืนยันไม่มีอะไรในกอไผ่เผยความสัมพันธ์กับซุปตาหนุ่มรุ่นน้องก็ยังสนิทสนมแบบพี่น้องตามเดิมไม่เลื่อนสถานะแน่นอนค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะคือคนก็แบบชื่นชอบละครอะไรอย่างเงี้ยกับเจมก็คือก็สนิทกันมาตั้งนานแล้วอ่ะก็ไม่หรอกความจริงก็ก็สนิทเท่าๆกันทุกคนแหละทุกคนก็แบบก็เป็นพี่เป็นน้องกันอะไรแบบนี้ค่ะ
มุ้งมิ้ง
อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลยคือเราก็ดูทีวีอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบไอ้กำลังกรี๊ดอยู่กำลังกรี๊ดอยู่ในฉากอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็เห็นภาพมาตอนหลังไม่ได้รู้สึกด้วยค่ะเพราะว่าแบบกำลังโฟกัสอย่างหนักอยู่อะค่ะ
แต่พี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวค่ะมันเป็นเรื่องงานเนาะก็ไม่ได้ก้าวก่ายอะไรกันไม่ได้คุยกันเรื่องงาน